ถอดเปลี่ยนง่ายมาก motor starter ใช้เวลาแค่ 40 นาที อันดับแรกก็ใช้ประแจเบอร์ 10 ขันน็อตตรงที่แบตเตอรี่ตัวยึด แล้วตรงขั้วแบตเตอรี่ด้วยจะมี 2 ตัว ใช้ประแจเบอร์ 10 ขันออกก่อน พอขันเสร็จก็ถอดขั้วออก ยกแบตเตอรี่ออก หลังจากยกแบตเตอรี่ออกก็จะมีตรงกล่องไอ air filter ถอดน็อตดึงฝาครอบออกข้างใน แล้วก็มีตัวสกรูยึดต่อท่อออกข้างในก็จะมีฟิลเตอร์ หลังจากถอดฟิลเตอร์ออกข้างในจะมีน็อตอีก 3 ตัวเบอร์ 10 ให้ขันออกแล้วก็ยกทั้งกล่องออก แล้วก็มีสายยางท่อหายใจตรงท่ออากาศดึงออกเสร็จด้วยมือ เสร็จแล้วก็มาขันน็อตเบอร์ 10 ตรงท่อดูดอากาศออก มันจะมี 2 ตัวด้วยกันที่ครอบอยู่ หลังจากดึงออกเสร็จ คราวนี้ก็จะเป็น motor starter ที่เราเห็นอยู่ ใช้ประแจถอดเบอร์ 14